ธัญวีมองตามหญิงสาวด้วยรอยยิ้ม มันคือความสุขที่จับต้องได้ แล้วแบบนี้จะปล่อยความสุขไปให้คนอื่นได้จริงๆหรือ คุณตามจ๊ะจ๋ามาทำไม ยังเตรียมของไม่เสร็จเลย นวินดาพูดพลางพับผ้าที่เธอนำมาวางไว้บนเตียงอย่างไม่รีบร้อนนัก ซึ่งอีกฝ่ายก็เดินมาสวมกอดทางด้านหลัง วางคางไว้บนไหล่นุ่ม ไหนคุณบอกว่าจะไปเปลี่ยนเสื้อไง ทำไมต้องเปลี่ยนเซ็กซี่จะตาย หรือเธอจะเถียงฉัน จ๋าก็แค่เป็นห่วงคุณ เราไปกันแต่ผู้หญิง เกิดไปเจอคนหื่นเข้าจะทำยังไง คุณปล่อยจ๋าก่อนได้ไหม จ๋าจะไปเอาแปรงฟัน ใช้อันเดียวกันกับฉันก็ได้นี่ แหน จะมาใช้ของร่วมกันได้ยังไง เราไม่ได้เป็นแฟนกันจริงๆสักหน่อย ธัญวีคลายอ้อมแขน ก่อนจะขยับมานั่งตรงขอบเตียงเผชิญหน้ากับนวินดา ธัญวีจับมืออีกฝ่ายมากุม เงยขึ้นมองใบหน้า ส่งสายตาของความจริงใจ จ๊ะจ๋า เธออยากเป็นแฟนจริงๆของฉันไหม วันนี้คุณมาแปลกนะคะ แปลกตรงไหน ฉันก็แค่อยากรู้ คุณไปเปลี่ยนเสื้อก่อนดีกว่า เดี๋ยวณดาจะรอนาน เปลี่ยนเรื่องเลยนะ ยังไม่ถึง20 นาทีเลย ตกลง คะยั้นคะยอให้ไปเปลี่ยน ห่วงหรือหวงกันแน่ ตามใจคุณละกัน จ๊ะจ๋าแค่ห่วงขี้เกียจจะพูดละ นวินดาดึงมืออีกฝ่ายออกจากการกุม ฉันชอบนะ ชอบเรื่อง ก็ชอบที่เธอแสดงอาการห่วงฉันแบบนี้ไง ชอบก็ทำบ่อยๆเข้า จ๊ะจ๋าจะได้เลิกสนใจ ธัญวีรั้งหญิงสาวให้นั่งลงบนตัก คุณคะจะสาย สายช่างณดารู้ว่าเรากำลังหวานกัน หักห้ามใจมั่งสิคะ อะไร เธอก็เห็น เดี๋ยวนี้ฉันไม่เคยไปใช้บริการข้างนอกเลยนะ แล้วเธอรู้ไหม ก็ใช่สิคะ คุณมีบริการในบ้านนี่ ดูเธอพูดเข้า ธัญวีกอดอีกฝ่ายด้วยความเอ็นดู พลางฝังจมูกกับแก้มหอม ฉันว่าเรามาแสดงความรักกันก่อนนะ ไม่งั้นนะฉันไม่มีแรงขับรถแน่ เดี๋ยวก็สายไปกันใหญ่ ไม่หรอก ฉันจะพาไปทางลัด ถึงเร็วและปลอดภัยแน่นอน จะพาไปไหนก็รีบๆเข้า จ๊ะจ๋าเริ่มรำคาญคุณละ หน้าแดงขนาดเนี้ย รำคาญจริงเหรอ ชาญวิทย์ละสายตาจากหนังสือ เขาชำเลืองตามองภรรยาที่กำลังเก็บของใส่กระเป๋าใบเล็ก ยาดาแสดงอาการเงียบเฉย ไม่ค่อยพูดค่อยจา ตั้งแต่การสนทนาในคืนที่ผ่านมา ชาญวิทย์อดไม่ได้ที่จะเอ่ยถาม คุณทำอะไร เก็บเสื้อผ้าค่ะ แล้วจะไปไหน ไปทะเลค่ะ เดี๋ยวนี้จะไปไหนมาไหน ไม่คิดจะบอกผมเลยนะ ยาดาเงียบแทนคำตอบ คุณจะไปกับใคร ไปกับต้นหยก แล้วยายเด็กนั่นไปด้วยหรือเปล่า ไปค่ะ คุณจะทำไมคะ ชาญวิทย์ฉุนกับคำพูดเหมือนยอกย้อน ซึ่งภรรยาของเขาไม่เคยแสดงอาการแบบนี้มาก่อน เดี๋ยวนี้คุณกล้าขึ้นเยอะนะ ไปโดนใครเสี้ยมมาล่ะ คุณวิทย์คะ คุณรู้ตัวไหม ว่าคุณนอกจากจะเป็นคนใจร้ายแล้ว คุณยังปากร้ายอีกด้วย สีหน้าที่ยาดาแสดงทำให้ชาญวิทย์รู้สึกได้ว่าเธอกำลังโกรธ เขาควบคุมสติตัวเอง ก่อนที่จะทะเลาะเลยเถิดไปกันใหญ่ แล้วจะไปกี่คืน ไปแค่คืนเดียวค่ะ ไปถึงแล้วก็โทรบอกผมด้วยละกัน เขาพูดทิ้งท้าย ก่อนจะเดินออกจากห้องไป ยาดาถอนหายใจ รู้สึกคิดหนัก และเป็นกังวลกับเหตุการณ์ในวันข้างหน้า ซึ่งเธอก็ได้เลือกแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นับแต่นี้ เธอจะเอาความสุขของบุตรสาวเป็นที่ตั้ง ไม่ว่าต่อไปจะเป็นยังไง เธอก็พร้อมที่จะรับมัน รอนานไหมคะณดา ธัญวีเดินมาคว้ากระเป๋าในมือยาดา เพื่อไปเก็บที่ท้ายรถ ไม่เอารถตู้ไปล่ะ นายสนจะได้ขับให้ ไม่ดีกว่าค่ะ ขับไปไม่ไกลอยู่ขับไหว แล้วจ้าจ๋าล่ะ อาบน้ำอยู่ค่ะ เดี๋ยวก็คงลงมา ทำไมณดาดูสีหน้าไม่ดีเลย ทะเลาะกับคุณพ่อหรือเปล่าคะ เปล่าจ้ะ งั้นเราไปนั่งรอในรถกันนะคะ ต้นหยก น้ามีอะไรจะบอก ยังไม่ทันได้เอ่ยต่อ เสียงเคาะกระจกเบาๆดังขึ้น ธัญวีเลื่อนกระจกลง คุณต้นหยกคะ เห็นรองเท้าของจ้าจ๋าไหม หาไม่เจอ ฉันเอาใส่กระเป๋ามาให้แล้ว รีบขึ้นรถ เธอพูดพลางส่งยิ้มหวาน ณวินดาเปิดประตูรถมานั่งเบาะหลัง ยาดารีบท้วง จ้าจ๋า ไปนั่งกับต้นหยกสิ ไม่เอาค่ะ จ้าจ๋าอยากนั่งกับณดานี่ ธัญวีมองผ่านกระจกหลังด้วยสายตาเคืองเล็กน้อย ไปนั่งด้านหน้าเร็ว สงสารต้นหยก ไม่เป็นไรค่ะณดา หยกสงสารคนขาดความอบอุ่นมากกว่า วันนี้ฉันให้เธอยืมณดาได้วันเดียวนะ เธอพูดพลางยิ้ม ทำไมจ้าจ๋าต้องยืมด้วย ในเมื่อณดารักจ้าจ๋ามากกว่าคุณ ไปกันใหญ่แล้วเด็กๆ ยาดาขำกับสองสาวที่ต่างยอกย้อน ต่อล้อต่อเถียงกันแบบไม่จริงจัง เธอยิ้มอย่างมีความสุข พลางยกมือขึ้นลูบหัวนวินดาที่นั่งเอียงมาซบไหล่เธออยู่ อ้อนเก่งจังเลยนะเรา จ้าจ๋ารักณดานะคะ คำบอกรักทำเอาคนขับยิ้มตาม นับวันความน่ารักของนวินดา ยิ่งนับวันยิ่งทำให้ธัญวียิ่งหลงมากขึ้น จนลืมความประสงค์ในใจหมดสิ้น ทิวสนที่ลู่ลม หาดทรายขาวที่ทอดยาว มันช่างดูแล้วสบายตา รับกับภาพหญิงสาวที่วิ่งลงทะเลด้วยความร่าเริงใจ ธัญวียิ้มให้กับภาพที่เห็น ต้นหยก น้าอยากรู้ว่าต้นหยกรักจ๊ะจ๋าไหม คำถามที่ทำเอาธัญวีอึ้งไป แล้วณดาคิดยังไงล่ะคะ น้าตอบไม่ได้หรอก เดาใจต้นหยกไม่ถูก หยกก็ไม่แน่ใจค่ะ รู้เพียงแต่ว่า จ๊ะจ๋านะ ทำให้หยกมีความสุขแล้วก็มีความทุกข์ได้ตลอดเวลา หมายถึงสุขที่เห็นเขายิ้ม ทุกข์ที่เห็นเขาลำบากใช่ไหม ยาดาย้อนถาม ค่ะณดา ณดารู้ได้ยังไงคะ ถ้าแบบนั้นน่ะ พอจะเดาออกแล้วล่ะ ว่าต้นหยกคิดยังไงกับจ๊ะจ๋า แล้วจะเอายังไงต่อล่ะ หยกก็คงตามเจตนาเดิมค่ะ คุณพ่อไม่ยอมรับจ๊ะจ๋า หยกคงไม่มีทางเลือก ขืนหยกฝืน ก็คงไม่เป็นผลดีต่อจ๊ะจ๋าแน่ นาก็ไม่รู้จะช่วยยังไง ยาดาแสดงความหนักใจ สงสารทั้งลูกเลี้ยง สงสารทั้งบุตรสาวของตนเอง สวัสดีครับสาวๆ เสียงที่ดังมาจากด้านหลัง ทำเอาทั้งสองคนต้องหันมามองพร้อมกัน อ้าวคุณดิว สวัสดีครับคุณน้า สวัสดีค่ะพี่ดิว สวัสดีจ้าต้นหยก ลมอะไรหอบพี่ดิวมาถึงนี่คะ ลมรักมั้งครับ พี่ขอสมัครเป็นน้องเขยนะ พร้อมลุยแล้วใช่ไหมคะ พร้อมรบครับ งั้น พี่ขอตัวไปทำคะแนนก่อนนะครับ ตามลำบากเลยค่ะ ธัญวีพูดพลางทำหน้าเจือนๆ ความรู้สึกเจ็บลึกๆอยู่ภายในใจ จะฝืนยิ้มก็คงไม่ได้ ได้แต่มองภาพที่ชายหนุ่มวิ่งไปตามหาคนที่เธอรัก ธัญวีเบนหน้าละสายตาไปทางอื่น ณดาคะ หยกขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ เธอพูดด้วยความรู้สึกหน่วงใจ เหนียวเนื้อเหนียวตัวไปหมดละ ป่ะ นาก็จะไปเปลี่ยนกางเกง เดี๋ยวจะไปหาซื้ออะไรซะหน่อย ณวินดา หันไปมองชายหนุ่มที่กำลังเดินมาหาตน เธอเปลี่ยนสายตาไปมองหาใครบางคน ซึ่งกำลังเดินเข้าที่พักไปพร้อมกับมารดา ความรู้สึกน้อยใจเข้ามาแทนที่ เมื่อคิดถึงสาเหตุ ที่ถูกปล่อยอยู่ลำพังกับชายหนุ่ม ว่าไงครับคนสวย พี่ขอเล่นน้ำด้วยคนได้ไหม สวัสดีค่ะคุณดิว หญิงสาวยกมือพนมไหว้ ก่อนจะยิ้มบางๆอย่างมีมารยาท คุณดิวมาเที่ยวเหรอคะ มากับเพื่อนหรือว่ามากับคุณป้าคะ พี่มาคนเดียว พี่ตั้งใจมาหาจ้าจ๋า พอรู้ว่าน้องจ้าจ๋ามาทะเล พี่ก็รีบตามมาเลย ขอพี่เที่ยวด้วยคนนะครับ ตามสบายเลยค่ะ แล้วคุณดิวพักที่ไหนคะ พักบ้านหลังข้างๆนี่แหละครับ เดี๋ยวคืนนี้พี่ขออนุญาตพาจ้าจ๋าไปดินเนอร์นะ จ้าจ๋าคงแล้วแต่คุณต้นหยกค่ะ จ้าจ๋ามากับคุณเขา ทิ้งเขาก็คงจะน่าเกลียด ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ขออนุญาตต้นหยกเอง คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ เพราะต้นหยกก็ไฟเขียวอยู่แล้ว เหลือก็แต่น้องจ้าจ๋านี่แหละ เมื่อไหร่จะไฟเขียวให้พี่เสียที จ้าจ๋าขอตัวไปหาณดาก่อนนะคะ ไปสิครับ พี่ก็จะไปเอาของไปเก็บเหมือนกัน ณวินดา เดินนำ ทำสีหน้ากระอักกระอ่วนใจ ความสุขที่ต้องการมาเก็บเกี่ยว มันเริ่มเลือนลางจางหายไปต่อหน้าต่อตา ทันทีที่เปิดประตูเข้าไป ธัญวีก็เงยหน้าหันมามอง ก่อนจะทำสีหน้าเรียบเฉย กลับมาสนใจสมาร์ทโฟนในมือตามเดิม คุณต้นหยกคะ ณดาไปไหน ทำไมไม่เห็นรถ ไปหาซื้ออะไรกินมีอะไรเหรอ มีค่ะ คุณเป็นคนบอกคุณดิวให้ตามมาใช่ไหมคะ แล้วทำไม ก็ไม่ทำไมค่ะ จ้าจ๋าแค่อยากรู้ให้แน่ใจ รีบไปอาบน้ำแต่งตัวเข้า เดี๋ยวพี่ดิวจะรับไปทานข้าว ธัญวีพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย แต่ใจกลับเจ็บแปลบ ค่ะ จ๋าคงต้องทำตามที่คุณบอกใช่ไหมคะ น้ำตาเริ่มเอ่อคลอเพราะความน้อยใจ ถ้าเธอรู้แต่แรกว่าจุดประสงค์ที่พามาทะเลเพื่อเรียกชายหนุ่มให้ตามมา เธอจะไม่มีวันตามเขามาแน่ คุณต้นหยกคะ จ้าจ๋าขอถามอะไรอีกครั้ง แล้วจะไม่ถามอีกเลย คุณไม่ต้องการจ้าจ๋าแล้วใช่ไหม เสียงพูดที่สั่นเครือ ทำเอาธัญวีถึงกับรู้สึกผิด ตอบมาเดี๋ยวนี้ ถ้าคุณไม่ต้องการจ้าจ๋าจะออกไปชีวิตคุณเอง ไม่ต้องเอาจ้าจ๋าไปใส่พานยื่นให้ใคร ธัญวีแข็งใจไม่ยอมตอบ เธอฝืนก้มหน้าลงมองสมาร์ทโฟนตามเดิม ในมือถือน่ะมันมีอะไรน่าสนใจนักหือ หันมานี่ พักไว้สัก5 นาทีไม่ได้หรือไง เห็นไหมว่าจ๊ะจ๋ารอคำตอบคุณอยู่ เธอจะโวยวายอะไร ต้องการให้ฉันพูดอะไร ฉันก็บอกเธอไปแล้วนี่ ว่าพี่ดิวเป็นคนดี ใครจะดีหาดีเหวก็ช่าง จ๊ะจ๋าไม่สนใจหรอก จ๊ะจ๋าพึ่งตัวเองมาตลอด ไม่เคยพึ่งใคร คุณจะมาดูถูกจ๊ะจ๋าเกินไปแล้ว คุณอย่าคิด ว่าจ๊ะจ๋าจะไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง สิ้นเสียง นวินดาก็เดินเข้าห้อง พร้อมปิดประตูเสียงดังโครม ธัญวีปวดใจกับทุกคำกล่าว แต่เธอก็เลือกที่จะนิ่ง เพื่อให้เป็นไปตามจุดประสงค์ที่เธอตั้งใจไว้แต่ข้างต้น เสียงคลื่นกระทบฝั่ง น้ำทะเลที่พากันวิ่งขึ้นวิ่งลงตามหน้าที่ ธัญวียืนมองที่ชานระเบียงด้วยสายตาที่ทอดยาวอย่างไร้จุดหมาย กับหัวใจที่เหนื่อยล้าและแสนเจ็บปวด เธอเพิ่งตระหนักว่า การที่ได้หลงรักใครจนสุดหัวใจ มันทำให้เธอเจ็บปวดได้มากถึงเพียงนี้ เธอสับสนภายในใจเหลือเกิน ระหว่างตามเจตนารมณ์ของบิดา หรือทำตามแรงปรารถนาของตัวเอง ชายหนุ่มหน้าตาดีแต่งตัวดูหล่อเป็นพิเศษ เดินมาพร้อมรอยยิ้มทักทาย ต้นหยก น้องจ้าจ๋าแต่งตัวเสร็จหรือยังครับ คงยังมั้งคะ ยังไม่เห็นออกมาเลย เธอพูดจบประโยค บุคคลที่กล่าวถึงก็ปรากฏตัว เธออยู่ในชุดเสื้อตัวจิ๋ว กับกระโปรงสั้นผ้าพลิ้ว เผยให้เห็นเรียวขาเนียนและอกอวบ ธัญวีหันมามองด้วยสายตาว่างเปล่า เหมือนไม่สนใจ มันยิ่งสร้างความเจ็บปวดให้นวินดาเป็นร้อยเท่า โห วันนี้น้องจ้าจ๋าสวยที่สุดเลยครับ พี่ดีใจที่น้องตัดสินใจไปดินเนอร์กับพี่ ไปกันนะคะพี่ดิว ณวินดาเอ่ยด้วยน้ำเสียงหวาน ก่อนจะเดินผ่านธัญวี พลางปลายตาเล็กน้อยเหมือนไม่ใส่ใจเช่นกัน ความจุกอกแล่นมาประทะ เมื่อเหลือเธอเพียงลำพัง น้ำใสๆไม่อาจอดกลั้นไว้อีกต่อไป เธอไม่แม้แต่จะยกมือขึ้นเช็ด เงยหน้ามองทิวสน ปล่อยให้น้ำตาไหลกลับลงไปที่เดิม ต้นหยก มายืนเศร้าอะไรตรงนี้ แล้วจ้าจ๋าล่ะ อาบน้ำอยู่หรือไง ยาดาเอ่ยถาม เมื่อกวาดสายตามองหาไม่เจอบุตรสาว น้าดาไปนานจัง ได้อะไรมาบ้างคะ ก็น้าไปรอของทะเลสดๆไง ได้มาเต็มเลยเนี่ย ให้เขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วล่ะ เราทานตรงไหนดี หน้าบ้านหรือว่าริมทะเล ทานในบ้านก็ได้ค่ะ ธัญวีพูดด้วยน้ำเสียงเหนื่อยๆ จนยาดาอดที่จะถามไม่ได้ มีอะไรกัน ทะเลาะกับจ้าจ๋าหรือเปล่า เปล่าค่ะ แต่คืนนี้เราคงต้องทานกันสองคนนะคะ ทำไมล่ะ น้องไม่สบายหรือเปล่านี่ เขาสบายดีค่ะ แล้วคงสบายมากด้วย ตอนนี้ไปทานข้าวกับพี่ดิว ไม่รู้ว่าคืนนี้จะกลับมานอนหรือเปล่า ทำไมต้นหยกพูดแบบนั้น ไปดูถูกน้องแบบนั้นได้ยังไง หยกไม่ได้ดูถูก วันนี้น้องจ้าจ๋าของน้าดาน่ะ แต่งตัวพร้อมรบขนาดนั้น ชายไหนเห็นเข้าจะอดใจได้ แล้วทำไมไม่ท้วงน้อง ปล่อยให้น้องไปแบบนั้นได้ยังไง ถึงคุณดิวเขาจะเป็นคนดี แต่เราไว้ใจเขาได้ที่ไหนกัน เดี๋ยวนะโทรหาจ้าจ๋าเอง ยาดารีบกดสมาร์ทโฟนเพื่อโทรออกด้วยความร้อนใจ แต่กลับติดต่อไม่ได้ ทำไมคะน้าดา เขาไม่รับสายหรือไง ติดต่อไม่ได้ จ้าจ๋าปิดเครื่อง ยาดาทำสีหน้ากังวล ต้นหยก แถวนี้มีร้านอาหารที่สองคนนั้นจะไปบ้างไหม ธัญวีหยุดคิดก่อนจะเอ่ย ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ น้าไม่ต้องห่วงเขาหรอกเขาโตแล้ว เรามาทานข้าวกันดีกว่า เดี๋ยวอาหารจะเย็นซะก่อน เธอพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย แต่ยาดากลับวิตกกังวล ถึงชายหนุ่มจะแสดงว่ารักในตัวบุตรสาวก็ตาม แต่ถ้าบุตรสาวไม่ยินยอมพร้อมใจ เธอจะทำเช่นไร ยิ่งคิดก็ยิ่งวุ่นวายใจ แต่เธอก็ทำอะไรไม่ได้ สองคนนั่งทานด้วยความเงียบ ก่อนจะแยกย้ายกันกลับห้อง เวลาที่ผ่านไปในแต่ละวินาที มันช่างยาวนาน เสียจนธัญวีแทบทนไม่ไหว ความเจ็บปวดและความร้อนรนภายในใจ ไม่สามารถทำให้เธอข่มตาหลับลงได้ เวลาที่แสนทรมาน ก้าวผ่านไปเกือบเที่ยงคืน หญิงสาวต้นเรื่อง กลับเข้าห้องมา พร้อมกลิ่นแอลกอฮอล์อ่อนๆ เธอคว้าผ้าเช็ดตัว ก่อนจะหยุดมองร่างที่นอนนิ่ง จากแสงรอดผ่านผ้าม่านบาง ยกมือขึ้นปาดน้ำตา ก่อนจะหายลับเข้าห้องน้ำไป ธัญวีลืมตาในความมืด หนักใจกับเหตุการณ์ที่เผชิญอยู่ มันเหมือนกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ขุ่นมัวไปชั่วขณะ เธอหลับตาลงอีกครั้ง เมื่อได้ยินเสียงประตูห้องน้ำเปิดออก ณวินดาในชุดนอน เดินมาคว้าหมอน แต่อีกฝ่ายกลับดึงไว้ เธอจะไปไหน เสียงที่ทรงพลัง แต่ไม่สามารถสร้างความหวาดกลัวให้ณวินดาได้เลย เธอตอบด้วยความมั่น จ๊ะจ๋าจะไปนอนกับณดา ทำไม นอนห้องนี้มันเป็นอะไร ห้องนี้ไม่มีใครต้องการจ๊ะจ๋า เสียงตอบกลับ ทำเอาธัญวี พยุงตัวลุกนั่ง ใครบอกเธอ ฉันพูดหรือยัง ธัญวี คว้าแขนอีกฝ่าย ก่อนจะรั้งให้ณวินดาล้มลงบนเตียงนุ่ม